สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วกับรายการแค่ออกไปเดินนะคะ ก็
รู้ป่ะเทปนี้เป็นเทปพิเศษรู้ป่ะ
พิเศษยังไงคะพี่
ก็มันเพิ่มอีกหนึ่ง
อะไรเพิ่มอีกหนึ่ง
ก็ 2010 เป็น 2011 เพิ่มอีกหนึ่ง
ปีใหม่ปีใหม่เทปแรกเทปแรกนะของปีใช่ไหม
ใช่ก็ถ้า 2553 ก็เป็น 2554
ใช่
ก็ซิงเจียอยู่อีซิงนี้หัวใช้อ้าว
ไม่ใช่อันนั้นมันปีใหม่จีน
เอาเหรอ
เออ
เอาเราต้องไงอ่ะ
ตอนนี้เราต้องรดน้ำดำหัวอยู่
เฮ้ยแล้วนั่นหัวของไทยไม่ใช่หรอ
อ้าวเหรอ
อันนี้มัน
ทำไม
มาปีใหม่สากลกันดีกว่าก็ Happy New Year
อ๋อโอเคก็สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ก็ขอ
เหมือนกันจริง
หรือว่าปีอะไรนะปีนี้ปีอะไรที่เรียกว่า
หรือว่าเขาเรียกกันว่าปี ค่ะ ปีกระต่าย
ค่ะ ปีกระต่ายทองคำนั่นเอง
ใช่
ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆ
ร่ำรวยร่ำรวย มีอะไรดีก็ขอให้เพิ่มขึ้นมีอะไรแย่ก็ขอให้มันหายไป ใช่
ก็ตอนนี้ช่วงอ่านหนังสือนี่ช่วงสอบก็ดูรายการของพวกเราแล้วก็อ่านหนังสือสักนะคะ
ใช่ ใช่อะค่ะแต่ต้องดูใช่ไหม
ใช่ต้องดูที่สำคัญ
ก็ตอนนี้เราอยู่ที่
CDC
นั่นก็คือ Crystal Design Center อยู่ที่ซอยไม่ใช่ถนนประดิษฐ์มนูธรรม
เย้ ถนน หรือว่าถนนเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานั่นเอง
ใช่ก็เดี๋ยวเพื่อนๆก็อาจจะสงสัยว่าอะไรยังไงทำไมเนี่ยมาทำไมก็เดี๋ยวพาไปดูแล้วกัน
ใช่ ไปเดินกับพวกเราดีกว่า
ค่ะ
ไปเลยค่ะ
Argumentative. And you've got the face on, and yeah, I'm sorry I was late, but I missed the train and then the traffic was a state, and I can't be asked to carry on in this debate that reoccurs or when you say I don't care. But of course I do, yeah, I clearly do.
คนก็อาจจะสงสัยใช่ไหมว่าทำไมถนน ถึงชื่อประดิษฐ์มนูธรรมแล้วประดิษฐ์มนูธรรมเป็นใครกัน
คืออะไร
ก็ถนนประดิษฐ์มนูธรรมนะคะก็ได้ตั้งชื่อ ตามชื่อของหลวงประดิษฐ์มนูธรรมหรือว่า
ปรีดีพนมยงค์
ที่ทุกคนรู้จักกันใช่ไหม ก็ถนนนี้ก็ถือเป็นถนนที่แบบว่าเป็นถนนที่ยาวมากแล้วก็มีแบบถนนหลายถนนมาตัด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 ไปนู่นไปนี่ได้
อือหือซะแซะได้
ใช่ก็ ถือเป็นทำเลทอง
ใช่ตรงเนี้ยเป็นทำเลทอง
เพราะว่ามันสามารถไปได้ทุกที่ใช่ไหมหลายที่หลายที่
มันเชื่อมระหว่าง ชนบท
ใช่ชานเมืองกับในเมือง
กับ ตัวเมือง
ก็ แถวนี้ร้านอาหารเยอะ
อือหือ
แล้วก็บ้านจัดสรรเยอะด้วย
แพงด้วยที่สำคัญ
ใช่ก็เพราะว่า มัน ก็มันเป็นทำเลทองเนาะเออ
เออ ก็คือเหมือนกับว่าถ้าสมมติว่าอยู่แถวนี้ใช่ป่ะอยากจะไปต่างจังหวัดก็ไปได้ชานเมืองสูดอากาศธรรมชาติอย่างเงี้ยถ้าจะไปตัวเมืองไปแบบไปซื้อของไปช้อปปิ้งอะไรเงี้ยก็มาได้
ใช่ ใช่ อืม
คือมันไปได้ทั้งหมดไงเลยแบบ
ก็แล้วส่วนมากพวกร้านหรือพวกอะไรที่อยู่แถวเนี้ยมันก็จะมีแบบกลิ่นอายมีบรรยากาศของชานเมืองแล้วก็ผสมกับในตัวเมืองด้วย
ตัวเมือง ชิคๆหน่อย
อ่าใช่นั่นแหละ
ก็ที่ CDC นี้นะคะจะเป็นสถานที่ที่รวบรวมเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งบ้าน ซึ่งใน CDC เนี่ยจะมีตึกมากมายซึ่งแต่ละตึกจะมีสถาปัตยกรรมที่แตกต่างกันไป
ใช่ก็เป็นที่ที่น่ามาเดินน่ามาดูเดินอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าวันนี้ที่เราพามาเราไม่ได้จะพามาซื้อเฟอร์นิเจอร์ไม่ได้มาดูเฟอร์นิเจอร์ดูทำไม
น่ามาเดินชมตึกอะไรอย่างนี้ ดู
เราจะพามาดูนี่ข้างหลังเลยตลาดนัดนะคะที่ CDC มีทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะเริ่มตั้งแต่ประมาณ5
เย่
โมง
สี่
5 ทุ่ม ก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง
ไป
Oh, there's a very pleasant side to you, a side I much prefer. It's one that's laughs and jokes around. Remember cuddles in the kitchen, yeah.
ของที่ขายตลาดนัดแห่งนี้นะก็มีตั้งแต่เสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋า
อ่ะ ของตกแต่งบ้านแล้วก็ของ handmade อ่ะ
ของตกแต่งบ้าน น่ารักน่ารักอย่างเช่นสมุดเนี้ย แล้วก็เป็นพวกแบบ เสื้อผ้าที่แบบเป็น handmade อะ
นาฬิกาอะไรพวกเนี้ย
กาที่ทำผมที่คาดผมตกแต่งเสริมสวยอะไรอย่างนี้
ก็มาเดินได้ในบรรยากาศที่แบบ
เย็นๆสบายๆข้างๆมีสายเสียงน้ำตกเงี้ยแล้วมีลมพัด
ชิล เดินไปหลับไป
ใช่เดินชมของ
ก็น่ะศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็แวะมาได้จะได้แต่หัวจรดเท้าได้เลยเนาะ
ใช่ที่บ้านก็จะสวยขึ้น
ใช่
Well, can't we just laugh and joke around? Remember cuddles in the kitchen, yeah, to get things off the ground. And it was up, up and away. Oh, but it's right hard to remember that on a day like today when you're all argumentative.
มาถึงแล้วน้องวัวพามาที่ไหนเนี่ย
แล้ว บัวพามาหน้าปากซอยนวลจันทร์21
อ๋อตรงข้ามกับธนาคารไทยพาณิชย์
ใช่ติดถนนใหญ่เลยนี่น้องบัวนั่งมา
เรานั่งวัวมาเลยเนี่ยพามาร้านนี้โดยตรง
ร้านไหนอะร้านอะไร
แล้วร้านชื่ออะไรอ่ะ
โคขุนคุณทองเน
พ่อคุณ
่ น้องบัวก็เป็นเนื้อเนาะ
มาทานเนื้อกันวันนี้เนื้อย่าง
ก็ เดี๋ยวย่าง ย่าง
หิวกันหรือยังคะ
ย่างย่างย่างโอ้เดี๋ยวแล้ว
โอ้ หิวแล้วไปกินข้างในกันดีกว่า
Pulling that silent disappointment face, the one that I can't bear, well, can't we?
Laugh and joke around. Remember cuddles in the kitchen, yeah, to get things off the ground. And it was up, up and away. Oh, but it's right hard to remember that on a day like today when you're all argumentative and you've got the face on, and yeah, I'm sorry I was late, but I missed the train and then the traffic was a state, and I can't be asked to carry on in this.
ค่ะ มาถึงแล้ว
อาหารก็มาครบแล้ว
รายการที่เราสั่ง อ่ะ มีอะไรบ้างคะเด้ นี่เป็นอาหารแนะนำของร้าน สันในหมัก
อือฮึ
น่ากินมาก อันนี้เป็น หนอกสไลด์ แล้วก็
อันนั้น
ส่วนอันนู้นเป็น
ลูกมะพร้าวสไลด์
ใช่เนื้อลูกมะพร้าวสไลด์ อันนี้ก็เบคอน นี่มาเขาให้เนยมาด้วย มาทาไม่ให้ติดกระทะ ทามา
ตอนนี้เราก็กำลังจะย่างกัน
กินแหละ ขอ
น้ำมันกำลังปุดๆอันนี้คือเนยนะคะ ปุดๆเลยปุดๆดูดิ
ว้าว น้ำมันกระเด็น อ่ะ
เอาน้ำมันก่อน
อ่ะ นี่สันในหมักหน้าตาของมันเมื่อสุกแล้วนะคะมา กินกัน หอมมาก
อันนี้อะไรนะ
นิ่ม อร่อยอ่ะ เขาหมักซอสอร่อยมาก
ถึงปะอันนี้หนอกสไลด์ อร่อยมันแบบมันบางอ่ะคือเขาสไลด์บางมากแล้วเวลากินมันก็จะไม่แข็งไม่กรอบ แบบกำลังพอดี
น้ำจิ้มนะคะที่ให้มามี2อัน อันนี้เป็น ซอสมะเขือ ใช่ไหมเฮ้ยไม่ใช่มะขาม
มุกเมื่อกี้มุก
<laughs> เอามุกโอเค <laughs> มะขามก็จะรสเป็นไงเปรี้ยวๆป่ะ
เปรี้ยวๆหวานๆ
เปรี้ยวหวานๆฮะส่วนนี้ คุ้นเคยทุกคนคุ้นเคยแจ่ว ก็ทุกร้านต้องมี เนื้อกับแจ่ว กินกันเถอะ ชอบอะไรสุด
พี่กินมาสองอันใช่ อีนี่หนอก
อ๋อทำไมอ่ะ
เบคอนมันก็ธรรมดาแล้วไงกินบ่อยแต่อันนี้ไม่เคยกินเลยหนอก
ก็โหมันขนาดนี้ แอล ได้ยินเสียงไหม มันลงแล้วมันแบบ
เสียงของความอร่อย
ดูสิ หอมมากคือถ้าทีวีมีแบบสามารถรับกลิ่นได้นี่ก็แบบว่า ซุป กินได้นี่อร่อย ไม่เอา
เพื่อนๆรู้ป่ะคะว่าอันเนี้ยไอสันในอะไรนะสันในหมักราคาเท่าไหร่
สันในหมัก เห็นจาน
ลอง จานเท่านี้จานสีฟ้าเมื่อกี้ ที่ดูกันอะลองเดากันว่าจานเท่าไหร่
อ่ะเอาไปเลย
อยากรู้เลยปะดูเมนูด้วย นี่
สันในหมัก
200
200 บาท
โอ้โห
เครียดเครียด
คือแบบว่าเมื่อกี้มาถึงไงแล้วถามเขาว่าร้านอะ
ใช่
ที่ร้านอะอะไรแนะนำคะ
ร้านนี้แนะนำอะไรคะอะไรอร่อยคะบอกอ๋อไม่หมักเลยค่ะ
สันในหมักในหมัก
โอเคพี่จัดไปจานหนึ่ง มาก็แบบเฮ้ยอร่อยเอออร่อยมาก
อร่อยไงอร่อยอร่อยจริงแล้วคือมันหมดแล้วก็เลยสั่งอีกจานหนึ่ง
ใช่ แล้วก็มาดูเมนูเผื่อ
แล้วไง เหลือไปเห็น
เหลือไปเห็นสันในหมัก200 บาทสั่งมาสองจาน
200 แค่นี้แหละ
400เออ
ก็แบ่งปันความอร่อยให้เพื่อนๆละกัน
เพื่อนๆก็เอ้ยแต่ใช่สองก็เพิ่งมาเก็บตังค์แล้วก็มากินแค่อย่างเดียวซะ200
อย่าลืมมากิน
บาทก็คุ้มเพราะมันอร่อยมาก
เขาอุตส่าห์หมักมาไงค่าหมักเขาอะ
อ่าใช่แต่มันนุ่มมากเลยนะไม่มีความแบบเหนียวอ่ะเคี้ยวแล้วแบบเคี้ยวคำเดียวกลืนเลยจึ๊บกลืนเลย
จริงปะ ไส้ติ่งแตกปะ
<laughs>
กินให้ดูทีนึงจะได้รู้ว่าอร่อยมากจริง
เคี้ยวทั้งน้ำตา 200 บาท 200 บาท อ่ะ
ตอนนี้เรากินอาหาร ปิ้งย่างเสร็จแล้วไงตอนนี้หิวอยากกินขนมหวานบ้างนี่บัวลอยไข่เค็มซอย
ไข่เค็ม
ซอยนวลจันทร์แล้วรู้ป่ะอยู่ตรงไหน
อ่ะ
ออกมาจากร้านเมื่อกี้ใช่ปะเลี้ยวขวาเดินมา29ถึงเลยร้านนี้ง่ายมาก
ง่ายเอาให้ครบ
อิ่ม
วันนี้บัวอุตส่าห์พามา
ใช่ ของข้าวของหวานใช่ ไปกินกันดีกว่า
ก็ค่ะ
เนาะไป
โอ๊ย ป่ะ ทางนี้ทางนั้นทางไหนทางไหนนี่อันนี้
มาแล้ว
ได้แล้วค่ะ
นี่ของเราเป็นบัวลอยไข่หวานไข่หวานจะมีไข่ขาวด้วยแบบนี้
อ่ะของเรา บัวลอยไข่เค็ม มีแค่ไข่แดง
ไข่แดงโตโต
นะโตโต
อวบ
อวบอวบ
มากินกันเลยดีกว่า ลองชิมลองชิม นี่ อืม อืม บัวลอยแต่ละลูกอ่ะ ที่ทำมาจากอะไรอย่างอ่ะมันจะแบบหวานๆนิ่มๆอ่ะ
เหนียวมาก
อร่อยแล้วเหนียวอ่ะ
เหนียว
คือมันนิ่มๆเหนียวๆกินแล้วหนึบหนับอร่อยอ่ะแล้วกะทิ น้ำกะทิอ่ะก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะข้นเนาะ ข้นแล้วก็ไม่เค็มมาก แล้วก็มันด้วยมันไม่หวานมากไม่เค็มมากแล้วก็มันกำลังดีอร่อย ว่า บัวลอยมันจะมีหลายสีใช่ป่ะเรามาดูกันดีกว่าแต่ละบัวลอยทำมาจากอะไรอย่างสีขาวเนี้ยทำมาจากเผือก สีฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินเนี้ยมาจากสีดอกอัญชันแล้วก็สีเหลืองเนี่ยมาจากฟักทองสีเขียวก็มาจากใบเตยเพราะฉะนั้นที่กินเข้าไปเนี่ยมีคุณค่าทั้งนั้นเลยแบบธรรมชาติเนาะกินเข้าไปแล้วอร่อย กว่าเดิม
ค่ะก็จบลงไปแล้วกับถนนประดิษฐ์มนูธรรมนะคะ
หรือว่าถนนเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราที่คนรู้จักกันนั่นเอง
ก็ วันนี้ก็เดินมา
เป็นยังไงบ้างไปเดินกับพวกเราสองคน
ไปเดินกับพวกเรา เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ไหน
<laughs> แต่พวกเราเหนื่อยนะ ต้องขอไปก่อนละกัน
วันนี้ขอลาไปก่อน
ใช่ก็
ใช้ชีวิตคุ้มค่ากับปีใหม่นี้
ใช่ปีเถาะปีเถาะ
เพิ่งเริ่มต้นมกรากำลังแบบชิวๆอย่าลืมพบกับพวกเราสองคน
อ่ะ ก็ ได้ในทุกวันจันทร์ตอน 2 ทุ่มในทีวีหอพักของเพื่อนๆ
แล้วก็วันอังคารรีรันตอน 3 ทุ่มหรือว่า
ไหม หรือว่า Facebook อ่ะ
พิมพ์อะไร
พิมพ์แค่ออกไปเดินแล้ว enter ป้าบมีเท้าแดงขึ้นมาปุ๊บนั่นแหละกดเข้าไปเลยแล้วก็ติ๊กไลค์แล้วก็ ไปจอย
ที่สำคัญต้องติ๊กไลน์ด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราไปก่อนแล้วนะคะ
บ๊ายบาย
หมดแล้ว ตบมือ